สบายดีพี่น้องปองปายสุขุสุขคนเด้อพี่น้องเด้อ อ่าว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยเนาะ มื้อนี้ กินข้าวเที่ยงพี่น้องข้าวเที่ยงอ้าวโตซอยจุพี่น้อง แจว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 บ่าวแอบ่แน่เพิ่น มื้อนี้มากับพ่อใหญ่สีดำมื้อนี้อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าพี่น้องอยู่เถียงเพิ่น เบิ่งในพี่น้องตับ อุ้ยตับเน้นๆ ขนาดหนากับซีน สิ้นสันพี่น้อง มามาพี่น้องมา กินข้าวเที่ยงกันเอ้ยข้าวพ่อใหญ่สีดำ ขาวงามคักพี่น้อง มามามาบ่ร้อยใจห่าง ยองก่อน คุยแจ้หัวคักมัน สดล้วนแล้ว แก้มผักพี่น้อง ใบกอก ผักกระโดน ผักตะเม็ก ผักหยังตัวนี้นะ ผักสมัดบ่นี่โอ้ยตัวนี้แซ่บคัก
ผักดอกเงิน
อ่าดอกเงิน แก้มครับ ใบมะตูมอ่อนพี่น้องนี่ มาเด้อพี่น้องเด้ออยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อ
เอาแล้วผัก
ผักหลาย
อุ้ยอ่ะ
เสริม
พักอันนั้นบ่มี
หมากพริกขี้หนูเก็บจากสวนแม่เฒ่าเมื่อเช้าวันนี้พี่น้อง นี่ผักติ้วผักเต้ามาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยแซ่บๆครับพญาชีดำมื้อนี้ อยู่ไฮ่อยู่นาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ซอยจุซอยจุ
ผักปลอดสารพิษนะ
ปลอดสารพิษเก็บจากทงไฮ่ทงนาเขานี่แหละธรรมชาติในป่า มึงมึงมึง หมดครับเน้นๆก่อนนี่
อืม
ขอโทษขออภัยพอได้มากินดิบเนาะ
เฮ้ย เอ๊ะ ผักเสริม
อืมมาอีกแล้ว อืมเอามาเดี๋ยวผมเสริมเลย อืม เหลือเจียวของเรา
ผักมีกับผักขนาดเนาะผักมีเนาะ
ต้องพริกหน่อย
อืม คุณน่ะผักเสริมเออโธ่ยอดใหญ่แท้นี่
มาเลยพี่น้องมา
โอ้ยอยากซีมน้ำเด้
อืม มาเด้อมาเด้อมาเด้อ
แบ่งหาแล้วแบ่งหาแล้ว
อันนี้บ่ซอยจู
ซอยจุซอยจับ
กินดิบพี่น้องเพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นจะกินโดนแล้วเอออยู่ไฮ่อยู่นาเพิ่นว่า ก็ได้ซื้อมาให้เพิ่นกินพี่น้อง อืม สามสิบกีบพันตับ แต่ว่าเอาผักหัวครับ มักผักแห้งเด้ผักหลายต้องแบบนี้ มันพริกขี้หนูนี่เผ็ดคัก
คนไทย
ผักติ้วก็มี
ผักหลายโพดจน จักแนวกิน
อืม
มีแต่ผักครับ
ออกคลิปแรกมาจากเขาคอยนี่เนาะคลิปแรกเนาะ
อืม เออ
โอ้อยู่ไฮอยู่หน้า เขางามคักปีนี้พี่น้องเลย
อืม
เขาพญาชีดำงามคักปีนี้
เด้เพื่อน น่ะ เฮ็ดจังไง
สุปีได้แต่เก้าขอจักนี่บอก มันยังเป็นน้อย
มุมในมือกูนะมุนเบิดกูนะ
พี่น้องไอ้พุ่น เอาเอจักบาทจะค้ำกัน อืม
มันได้แล้วมั้ง
เอาคนอามาบอก
อืม อืม
ทำปีแต่ผัก
ซักวิตามินนี่เด้อ
อะไรอย่างนั้นเนี่ย
ซักวิตามินซักกันอยู่
เขาถามเพิ่นให้แน่มันไปหูหมอ
ผักก็ผักกระดอกผักก็ผักงาม
วัดจิตหาซื้ออยู่
บอกกันนะว่าหกมือแล้ว
ซื้อซีนซื้อเนื้ออยู่ตลาดนัด
เพราะว่าหยอดนะว่าเนาะ
อดบ่ไหว ย่านได้สิ้นบ่งามพี่น้อง
นะ
ไปโรงงานขาสัตว์เลย
มันก็เอาแล้ว
ไอเนี่ยแต่เขามีครบ
ซื้อโรงงานมาเลย
มีขัวกระชายมีขิง
จักขิงเขาเขากระต่ายกูแล้วเอิญนะฮะนะมึงรู้หาท้องขิงกูนะฮะนะ
แบ่งเอาให้ ทั้งเทียมมันผู้อยู่ไฮอยู่หน้า
มันไปไหว้ท่านละ
เฮ็ดลาบสุกอีอยู่เพิ่นบ่กินดิบ
ท้องขิงกูนำคำผ้าไปไหว้ท่านละ
เขาครบบ่ได้ ค่ะ
อืม
หัวกระชายครับ
เออหัวกระซ้ายกูว่าซื้อในอีในมึง ต้องไปทางใด
อืม
ใบมะกรูดใบมะนาวเขาใส่ครบเบิด
เอาไปป้ากูมาอื้อนะเอิญอ่ะ
เขาใส่ฮอตใบดีกระทิงผูกกระโถ
ใช่อย่าใส่ร้ายนะหัวใจวายนะ
ใส่สี่ใบเนาะ
โอ้ยหลายโอ้
ใบอัน
ไม่บีกระทิ้งเขาก็ไม่ได้กินหลาย
ใบในเฮือนนะเจเฮือนนะ
สี่ใบหน่อยเอง โอ้เขาว่าดีตับเด้อ
ดีตามาแล้วไม่กินอะไรไป
มันอยู่เพิ่นว่ายังซอยจูซอยจับบ่
ซอยจูซอยจำ
อืม
อืม เน้นตับไปก่อนตอนนี้
ตอนเขาก็ตบมันนั่นแหละกินตอนเขาเป็นกับเพิ่นน่ะ
คนนั้นเนื้อพี่น้องเอ้ย สดๆมา
ใช่แน่เลย
ใหม่ๆ
อะไรมันเอาไปว่าอีกใช่ปะ เอิญมันเอิญมันขึ้นทางเงือมาเอิญ
อืม อืม สดแจ่วกับพี่น้องจักบาท
เกี่ยวกับเพชรสด
อยู่น้ำกัน
ให้ไปเอื้อนผู้บ้านสิลัง
ห้ามไปเลย
ก็พาไปเลย
ผักพี่น้องเอ้ยบ่กินบ่ได้มันหลาย
มันไปนะมันจนเอิญแต่มันไปอีกผม
ต้องใส่ได้หลาย
ข้าอย่างบ่มา ข้าอย่างไอ้เทือไรถูก
กินแล้วตอนแรงตอนค่ำจังหน่อย ไปทำบุญน้ำกันพี่น้อง อ่าไปบริจาคน้ำเดิมให้ศูนย์กักโต พวกลูกพวกหลานวันตะกรุงเทพกรุงไทย อยู่โรงเรียนเรียกว่าบอนศูนย์เป็นเหตุสำรองไว้เนาะ อืม
คือบ่ได้ยินเสียงปากว่ะ
อืม
ข้าวเหนียว ฮ้อนๆ
เสียงก็ปากก็ให้ดังๆแล้วก็กบกบ ก็ต้องอยากนำนะ
มาบ่เฮาต้องซื้อไม้มาใส่ในหม่องอืมตั้งหากได้ตัวเขาเฮ็ดดัง
หอยไปในคอนะ
ๆอืม
นี่ไปใน คอเสียง
บ่ได้มันก็ต้องให้เงียบๆจะว่ามันเขาบ่มันก็เฮาก็บ่ยินเสียงดอก
อืม
นี่หมากินเจ๊เผือก เอ๊ะ
โอ้ยบักพริกน้อยๆมัน
อืม
แท้ๆได้พี่น้องมันน้อยๆเลยเนี่ย
แบงปงมาแล้ว
เผ็ดสุดยอดเลย
หน่อย
แล้วก็
พริกขี้หนู
มันจะทุกข์หรอวะมันจะเออมึง
พริกสุดยอดแล้ว
อืม
นี่นี่ต้มเอ็น
สมพวกเขาว่าน้อยบักพริกขี้หนู มันเป็นธรรมดา
ฟองมาต้มเอ็นน่ะ
แบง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  มันได้ไปกินขนมน้ำมัน
ปรุงแล้วก็น้ำซุปนะ
เอ้า
แล้วแล้ว
เอ้า
น้ำเบอร์โทรน่ะ
เอ้าเอิ้นให้แม่มึง
เอาเลยเจ้าเอาเลย ขอเทียมกันนะพี่น้องเด้อ
ลูกพ่อจะอาทิตย์
มันลงไปมามีสมออยู่บ้านมันห้องบอกมา
อืม แซ่บหลายแซ่บหลาย
เล็บเล็บตัดเล็บคน
อืม มาหน่อยแล้วเล็กหน่อยมันฟังว่า
ถ้าอยากโทร
ลูกหลานหลายพี่น้องหมาน้อยก็หลาย
เร็วเร็วเร็วอย่าไปซูนกล้องได้อย่าไปซูนกล้องอย่าไปซูนกล้องอย่าไปซูนกล้อง
คนก็หลายหมดนี่ อยู่เถียงเดียวกัน พี่น้องลูกหลานมาเต็มหมดนี่
พระ
น้ำก็จะเข้ากล้อง
มันมันก็อยากเขากล้องได้มา
ก็
อืม ใบบักตูมพี่น้องเอ้ยนี่ ยอด อืม ร้อยเจ็ดจักบาท
โอ้ยลงน้ำหลังมากันนัวเจ้าแล้ว
อืม
ยังเลือกใส่แป้งนัว นัวอยู่แล้วเรื่องใส่แป้งนัวกะ
ไว้แต่เงินสุดยอดกินกับชี
อืม
น้องตีนมันนัวอยู่แล้ว
ผมพ่อคนอยากพี่น้องเอ้ยให้ตัวเป็นกิน
บอกเลขนะคือบักหำเห็นบอกว่าแม่เอ้ยอ้อยบอกออกนะในเงินหกเจ็ดแปดพันบาท
เนื้อจะสดใหม่ๆ
เอ้ย
สองคนกินพี่น้อง จักสิเบิดได้บ่ เดี๋ยวพี่น้องเดินเขาเลี้ยงกันเด้อ จุเนื้อจุเนื้อ อืมได้ใจเธอบอกพริกนี่วะของไม่เท่า ไปเก็บเอาสิบกว่าหน่วยนี่ละอยู่สวนเมื่อเช้านี่สวนหลังเฮือน พี่น้องเน้นๆ เอากันครับ เจียวเพียครับขมดำๆจังหน่อย
กินบ่ ตับ อืมแกเวียกินบ่ได้
เจียงยำ
แมวเป้า
สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ย
แมวเป้าเอ้ย
อืม บ่เบิดดอกหลายพวกพี่น้องแก้ว ต้องสดอย่างเดียว เอาพี่น้องเฮา คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็อยากให้พี่ให้น้อง ได้รับประทานอาหารแซ่บๆนำกันพี่น้องเนาะ คลิปนี้ขอกล่าวคำว่า
เขาไหน
สบายดีฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอน้อย channel ได้พี่น้องเด้อ